กับสวัสดีป้าลุงผู้สุขผู้สุขสมุสบอน
พี่น้อง เดินเขียวเลย
มันปีหนึ่งแล้วก็ลำมันเนาะ
สวัสดีป้าลุงผมพอกับช่องของน้องมิตรป้าลุง
แบบ ทุกคนเอามาชุดก่อนเลยเนาะ
มาตัดลำมันป้าลุงมันนี่
แม่น
ตัวเอามาแต่น้ำ
ตัดลำมันป้าลุง
เอาไปเสีย
ตัดลำมัน
โอ้ย
ต้นลำมันสำปะหลัง
คันคือว่าจะได้ปลูกตัวนั้นมันก็บ่ยากขึ้นเลยเนาะ
แม่น
โอ้
สบายดีพี่น้อง ลุยอีกแล้ว
โอ้
ตัดลำมันเกียมปลูกอีกแล้วก็ลุงรอบที่สอง
พระเจ้าเอาอัน มีแต่สปาตัดป้าลุงเอ้ย
แม่นรอบที่สองป้าลุง
แม่น
ถ้ามองหวังกันมาตัดเอาซื่อๆแล้วมองว่าจะบ่ได้ปลูกแล้วปานนี้
ว่าคือว่าคือคุมเมอร์อยู่ได้ทำงานหมดนะ เราบอกเขาไปเอาอย่างแซ่ ตัวเองพอแล้วก็ยาก คือว่าใครสิอยากได้เราเอาน้ำเชยอีก
เป็นไง เอามาปลูกอีกรอบที่สองป้าลุง
ถ้าแม่นฮู้จักก็เอามาไว้ขายต่อเด้อ
แม่น
มันต้น
หลายกว่าเก่าป้าลุงเอ้ย
คือว่าทางหาถามว่าทางหาเชยอีกเวลาเพิ่นเล่นไปหาซื้อ
โอ้
ว่าข่อยน่ะมัน บ่มีแนวแก่แนวไปเอารอบ
มัน
หนังละ
เดียวมันแล้วอ่ะ
รุ่นนี้ ซื้อเอาป้าลุงรุ่นนี้ รุ่นตัวก่อนน่ะไปเอาน้ำพอเสี่ยวแต่บ่ได้
แม่น
ของว่า
ซื้อป้าลุง
แม่น
บ่ได้ปลูกหลายอันนี้มาลอง
หนังเราแดงใส่ไปเลยป้าลุง
สุดท้ายมา
นั่งเราแดงเสร็จไปเลย นั่งรถเข็นไปเลย
หั่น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 เป็นหลาย
สวยไปเลย
บ่ปากบ่ติ้งอีกเนาะ
โศก
โชคแสบนี่ได้ผู้บ่าวมาหลินน้ำผู้บ่าวสามสาวหนึ่งบ่มีปากอีกเซยอีก โชคแสบฮะนี่ก็ได้
โชคนี่ไฟแห้งตั้งแต่น้อยเลยเนาะ
สั่นว่าพรผู้เดียวผู้
เสน่ห์แรง
บ่าวต้องปึกๆเลยโชคแสบนี่ก็ลุงเอ้ย
<laughs> โศกเสียกับเสน่ห์แรงป้าลุง
เสน่ห์แรงผู้
นู่นน่ะโอ้
น่าให้ผู้บ่าวอุ้มอีกเด้อเด้อ
เบิ่งแน่ป้าลุง
ถ้ามันปลูกเรือพวกบอก
โอ้ยม่วนนี่เอ้ย
<laughs> บอกคิมบอกกิดบอกเจ้ย
หมู่ ถ้ามาหักกระดำเลย
ไปป่าลุง
อันนี้อะไรนี่ยัง
ตัดแล้วเฮาก็สิมักเลยปะลุงเอ้ย
คนโดน
แม่นแต่ว่า
ตอนแรง
เกิดจะเรียกกระเฮิงเติบไปลงเลย
แม่
แม่น
มัก
เพราะ
เฮาก็สิได้
ยังสั้นอยู่ผู้นั้นก็มีอยู่หัว
หมุด
มักเฮาก็สิใต้
<laughs>
เฮาก็สิตั้งวินาทีใส่เลยเด้ มัก ตั้งวินาทีใส่เลย
แม่น
ไอ้โชคเรียกอะไร โชคมีเขาเช้าเลยเนาะ
30 นาทีแล้วเอาออก30นาทีก็เอาออก
โชคเรียกอะไร
นี่
แม่นขาไก่ดิ
บรรยากาศร้อนขนาดปะลุงแดดร้อนอ้าวขนาดเลย
แดดฮ้อนป้าลุงเอ้ย สภาพเดิน
อย่าเบรกไหวมือนู่น
ฝนสิตกฝนบ่ตกแต่ปะลุง
แม่จะไปทางใด
เยี่ยมดูเลย อีอยู่ของนอกเราเจอเขาแล้ว
ตัดลำมันให้แล้วมันนี่ปะลุง
แดดป้าลุงเอ้ย
โอ้ยล้าง
จะสิได้หรือบ่ล่ะ
โอ้ยล้างเลย โอ้ยล้างเลยเจ้ย
ร้านข่อยเสน่ห์แน่
และ
แรงอีหลีร้านข่อย
จักลำ
ลำ
มันนี้
แม่น
1,700
700
เบอร์ไปเจอ
740
ที่ดูไป
นี่นะ
1,740 ลำไปลงเลย
ขับรถได้แล้วไอ้โชคมันครับ
แม่น
ปลูกวันนี้เต็มซองไปลง
ลองเบิ่งบ่ลูก
แม่
ถ้าได้ปีหน้าปลูกได้กว่าเก่า
ต้นก็ไปปลูกไว้หากะมันกำลังงามไปลงเลย
คันถ้าบ่ได้ปีหน้าก็สิประกาศให้พระเจ้ามาเอาลำมัน
แม่น
แบบบ่มีค่า
ให้มาเอาฟรีเลยปะลุง แบบบ่มีขายเลยบ่ แล้วมันก็งามปะลุงเอ้ย บ่ตา
ตอนหาใส่มิ
พี่น้อง
ใส่เลื่อยตัดเอาไปลงแต่ว่าบัดนี้ทั้งผ้าทั้งเลื่อยเลย
มีแต่สปาตัดเอาเลยผูเป็นกอง
บ่บักเจ้าไหล
พอตาแห่งก็ง่ายแห่งก็หลายกว่าหมู่อีกก็
แม่ก็ปลูกตลอดมันบ่มักตอนไหน ฮะ เนี่ยบ่อยากมัก
โอ้
บ่มัก หมูว่าไปมาวนแล้วก็บ่มักเลย
ตัดเป็นกองไว้ปะลุงเอ้ย แล้วก็ไปแช่น้ำ
ว่าแม่ว่าเราสิ
ตัดแล้วเขาก็
เป็นตัวมัก
มักน้ำยาเลย
ตัดแล้วมักน้ำยาเลย ลำน้ำแม่ตาแห่งก็ใหญ่ปะลุงเอ้ย โอ้
เดี๋ยวพลังจิตอะไร
แม่ตา
ออกจากแดดเถอะยังเช้า
ลำละเท่าใดนี่นะ
ลำละบาทเพิ่ม
ลำละบาท
อ๋อ
1 บาทกับ 50
โอ้เช้าหมุนนะ
บาท50
พันลำเนาะ
ลำน้อยลำใหญ่ก็เท่ากันปะลุงเอ้ย
ร้อยลำถือว่า150
แม่น ร้อยลำต่อ150 บาทพันลำต่อ1,500 บาท
พลังมาเจออายุที่พลัง
จักจะได้หน่อยแต่ละหลายไปลงปลูกก็ปลูกก่อนแล้วจะปลูกน้ำหลัง
ได้
แม่น
ยังฮ้อนบ่ฮ้อนเขามัดมาให้โลด มันตรงนี้นี่ มันตรงนี้มันยังมี
ลุงเอ้ยเก็บเลี้ยงเอาใส่ก้างครับ
ใช่ไหม
เออ เก็บเลี้ยงอันเก็บเสียไปมักแล้วไปลุงเอ้ย
เอาไปหมักลุงหมักน้ำหมักน้ำยา
มักน้ำยา
น้ำปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์ไปลุงเอ้ย
ตัดไปยังไม่ทันแล้วดอกลุงแต่ว่าเอาไปหมักก่อน
ยังแต่ว่าเฮาก็มักก่อน มักกับบริเฮิงดอกไปลุงแค่30 นาที
แล้วเดี๋ยวมันอยู่ที่มึงจะเอาเป็นหมด
แค่30 นาทีก็เสือออก
แม่น
เสือออกก็มักใหม่ มักจนแล้วพอแหละปะลุงเอ้ยนั่นนี่แหละปะลุงความลำบากความทุกข์ความ ยากของปลูกมันก็บ่ได้ง่ายเพื่อสิได้ เงินเขาเจ้าก็บ่ได้ง่ายเลยปะลุงเอ้ยโอ้
ไป
รอบหนึ่งแล้วป้าลุง นี่รอบที่ 2
แม่น
เฮ็ดก็บ่เก็บมาจนได้มันเฒ่านั่น
หลายอยู่บ่ มันแรงจะเก็บ
คือผักโรงเรียนไปลงไว้เฮา
น้องขีด ก็ฮดเฮ็ดป้าลุง
สวัสดีปะลูกเนาะ
น้องขีดฮดเฮ็ด เฮ็ดเฮากะ ออกบ่หลายป้าลุงเอ้ยมันออกบ่พร้อมกัน
แม่น
มันผักของเฮียนเฮาก็เฮ็ดเวียกป้าลุง ฮะ
เต็ม
มันพูมันพูลูก ไปอีกแล้วป้าลุง เฮาก็มักใส่กระพุ้ยป้าลุงเอ้ย
แม่น
มักลำมัน
มักใส่ ถังใหญ่
แม่
กระพุ้ยเรียกว่าถังใหญ่บ้านเฮาเอิ้นกระพุ้ยไปเลย
ใส่กระพุ้ย แม่ แม่น ใส่กระพุ้ยใส่กระทังนั่นแหละ
แม่น
มักไว้30 นาทีก็มาเสอะเสอะเสอะแล้วก็ใส่ใหม่ป้าลุงเอ้ย
แม่น
ถ้าเบิ่งถ้าส้มไปนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
ไปลุง ใส่อีกเทื่อที่สอง ตอนนี้มักแล้วล่ะ เอาออกมาไว้ไปลุง มักต่ออีกเทื่อที่สองตัวนี้ไปลุงเอ้ย
เอาใส่ข้างมัน
มักเทื่อหนึ่งตัวนี้หนึ่งกระพุ้ย หนึ่งกระถางไปลุง
บ่แล้วมันบ่ลงก็ดี
เอาน้ำมาใส่อีกก็ได้
บ่ยังได้อยู่
เอามันลงเด้อ
นั่น ได้ก็เต็งลง
ดี
เอาน้ำมาเต็ง น้ำมาใส่แล้วมันสิลด
ตัดลำมันก็ยังบ่ทันแล้วบ่ลุง แส่ก็บ่ทันแล้วบ่ลุงเอ้ย
ปะลุง
ต่อเอาขนาดบ่ลุงเอ้ยฮ้อน ฮ้อนเอาขนาด
เอ้าฝนสิตกบ่จัก
ฝนตกมาก็ไคแน่ครับฝนตกมา
เอาอันไหน
เอาแนวมาเต็ง
เอาแนวมาเต็งว่าซั่นปะลุง
แนวหยกกะน้องเห็ด
ก็ลิ้นกล้ามปะลุงเอ้ย
นี่ได้แล้ว30 นาทีเสร็จได้
นี่ 30 นาทีว่าซั่นปะลุง ลำมันก็ยังหลายเติบปะลุงยังตัดบ่แล้วเทื่อ โอ้ เด้ ทางนี้ก็ยังตัดอยู่ปะลุงน้องมีก็ตัดลงแล้วนี่ฮะก็พักผ่อน
ได้เพิ่มอีกเหรอ
เต็มตารางเลยสบายปะลุง โนโซก เด้ ปาตะ กองบักใหญ่ปะลุงเอ้ยยังตัดบ่แล้ว
ปะ ปะ
<coughs> ยังหลายเติบปะลุงยันค่ำมื้อพุ่นละสิแล้วปะลุง
นี่ป้าลุง กล้องใหญ่เติบป้าลุงเอ้ย ยังหลายอยู่ป้าลุงเอ้ย
ยังหลายเติบป้าลุงยังบ่ทันแล้วล่ะ
เอามาอันนี้บ่ทันฮอดเครื่องซะบ่จักนี่ เราไกลแล้ว
ก็ว่ามื้ออื่นพุ่นแหละจังสิแล้วนะป้าลุง พอนี่ก็
แม่น
4 โมงแล้ว
ผู้ ชะมิวกับตาซอยป้าลุงเอ้ย
ก็ยังก้อนกินเค้กอยู่ป้าลุงเอ้ยยังแซ่ยังบ่ทันแล้วซับ
ลงเตาบ่เจ้าพื้นน่ะ มันบ่อยู่บ่เตา
ตัดตั้งแต่ 10 11 10 โมง 11 โมงพุ่นล่ะป้าลุงจนค่ำจนมืด
แม่น
ตัดแล้วมื้ออื่นผมก็จะมา อันเฮ็ดคันให้ก็เฮ็ดคู่ให้กับมื้อฮื้อน่ะสิได้ปลูกป้าลุง
แม่น หักยังหลายอยู่ป้าลุงเอ้ย
ถ้าเอ้ยมานอนเด้อ
แม่นยังหลายอยู่ป้าลุง
แม่น
ได้ป้าลุงมานี่น้องมิตรจะขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิตรได้ป้าลุงเด้อ
แม
ช่อง่แม่ตานำแล้วก็ช่องบ่ตานำป้าลุงสบายดี
น